วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับแมนพี่น้องเอ้ยครัวไข่ครับครัวเครื่องในไข่เครื่องในไก่บ่ผิดพี่น้องเอ้ยใส่กับไข่ครับแบบเป็นยางมะตูมพี่น้องเอ้ยเบิ่ง บีบให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งก่อนครับครัวใส่ผักนางตู่แน่ครับโอ้เป็นไงพี่น้อง แบบเยิ้มๆครับนี่
ก็กินอะไรได้นี่
กินแล้วบ่ว้าย กินแล้วก็กินเท่านั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะมาครับแซ่บๆมื้อนี้ ระเบิดยานคำบ่
ลูกเขา
ใส่ผักชีลาวแน่ครับแล้วก็ผักกาดดอกแน่มีทั้งตับมีทั้งไตครับมื้อนี้ โอ้ อืมขอใส่ทั้งผักนี่แหละครับ
ก็สดน้ำ
อืม
ว่าจะกินหมูหันดู จะไว้กิน มันบอก
อืม คือบ่กินนะ อืม เอา แซ่บๆเลยบัดนี้ <laughs> ยับมาบุเนี่ยมันออกแล้วพอเออ
ก่อนไงก่อนไง
แซ่บๆครับมันหิวข้าวบ่ระเบ้อ โอ้เบิ่งผักชีลาว ใส่แบบหลายเลยครับ อืมนุ่มเอาตอนนี้ไง อืม ระเบ้อว่านักติบเข่า
ไปหลายๆมันจะมันนะ
พอดำก็เลยว่ามัดที่เมื่อให้ระเบ้อกินหลายๆเด้อมันจังบ่นักกว่า
ครับเนี่ย ที่บ่ดำเว้าน่ะ
หืม
ที่บ่ดำเว้าที่เป็นแบบนี้
หืม ข้าวเฮานี่ต้องกินกับผักครับ แกงลาวๆบานๆครับมื้อนี้
แต่นั่นนะ
หืม
มือว่างนั่น
อืม
ต้องคิดไปวู
นับมา ซับครับ อืม เอาแซ่บๆ โหผักกาดดอกก็มี ครับ ถือใบมะกรูดก็หอมครับเบิ่ง ผักรวม ผักชีแน่ อืม
เรากินผักเลยกัน ดูกิน
หืม
ดูกินผัก
เริ่มกินผัก ลองเบิ่ง โอ้มันคือสอนกันหลายเทระเบิด สอนสองสอนสาม
ซ้อมกินบักเขือเสือปลาม
ครับ อืม น้ำนวลทั้งระเบิดครับ มื้อนี้แล้วแรงเลยแหละระเบิดมื้อนี้ โอ้ไตไตไก่ครับ แซ่บจักโลกมื้อนี้
รอลูก อืม ปลาตัวใหญ่ๆค่ะ อืม
อืม
โอ้ยเยอะ
เอาใส่กันไว้ เอาได้พอดังจีเบิดป้าได้เบิ่ง อืมเบิด สองหน่วยเลยครับ อืม มันครับ
ทำไมมันจะเป็นนั้น
มันไข่ พี่น้องหลายคู่หลายคนครับเพิ่นกะ เมืองเทพเนาะเมื่อเหตุการณ์เหตุงาน เอา กินสองคนกระแสบสองคนพี่น้อง อืม สอนสองเลยบ่ นี่ผักซี่ครับเนี่ยมันแสบ อืม ตัวเขาเองเลยบ่ อืม
ตัวขับเอง ตัวโดนทันเลย
แม่ม
ตัวเอกได้
อิ่มบ่
ยัง
หืม
ยัง
<laughs> ยังไม่อิ่มอยู่
ยังเหลือของอยู่
อืม
ตัวต้มยำไม่ได้ มันแสบเกินขนาด
บอกคำยังไงเลยนี่ บ่
อืม จังไงพร้อมกัน
อืมยังไงพี่เบิร์ด อืม
เมนูใส่เยอะ ใช่ปะ
อืม แซ่บครับ
เฮ็ดคือแบบ
ลองเบิ่ง
อือหือ
ครับ เป็นได
อืมก็
บอกพี่น้องได้จะคำ
หืม
บอกพี่น้องได้จะคำว่ามันแซ่บนะ
สามห้อง
สองคำ
สาม
แล้วเบิร์สิกินข้าวเบิดติบบ่มื้อนี้ อืม อืม
เขาบอกว่ากันบอกไม่รู้ว่าจะกินซาเลย
นำกันนัวๆเนาะระเบิด ใช้ผักหลายๆครับมันจังบ่คาว ข้าวเดียวเบิด <laughs> เฮ็ดหยังไง
ครับ
ครับ ให้เพิ่นกิน นี่ตับมันเอาลองเบิ่งนี่ ตับใหญ่ๆเลยนี่ระเบิด
คำเดียวกันกับที่อิ่ม
เอาลองเบิ่งเอา กินตับซะก่อนนี่น่ะซนตับกันเฮานี่
หืมบ่อยากกิน
นี่ตับตับ
คันอยากกินจากห่วงไข่ ห่วงไข่มันเป็น
บ่ให้เมื่อนำ นำบ่กิน ขี่ยางก็ขี่รถบัดนี้
ขี่รถ
กิน บ่ให้เมื่อนำบอกกันเลยเด้อบัดนี้ ทำระเบิดบ่กินตับมื้อนี้พ่อดำสิบ่ให้เมื่อนำครับ
กินก็ได้
เด็กน้อยกินตับครับ
กินตับไก่มันก็เป็นผีปอบแล้ว
หืม
ลอง ตัดเครื่อง ชิบอือหือ พ่อดำตัดเครื่องได้เมื่อมือเดียวอ่ะ
แม่น
ให้ก็สิตัดกัน อยากเมื่อมือเดียว
โอ้ย แซ่บบ่โคกเลยครับ
ตับไก่แซ่บ
ที่แรกบอกให้กินบ่อยากกินครับ ชิมเบิ่งแล้วมันแซ่บมันมันอยู่แล้ว
อิ่มแล้วแหละ
อืม
แถมอีกน้ำ
ยัง
เห็นอีบะ
คืออิ่มเลยมือ
อืมกินนั่นน่ะนะ
หืมอีกคำหนึ่งคำหนึ่งเพื่อ เอฟ ซี
กินน้ำ แต่บ่
อีกคำหนึ่งคำหนึ่ง พอดำกับซีอิ่มเพื่อกันแหละ
จะมา เพื่อ อืม
บอกแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยแซ่บแห้งครับ
แซ่บมากครับ
อืม แซ่บๆครับมื้อนี้ลานโลกเลยพี่น้องเอ้ย น้ำให้เบิด เนี่ยพอดำผ้าเมื่อเลย ลองนำก่อน มาเฮ็ด อิ่มบ่ แซ่บจังโลกกับมื้อนี้นะบอกพี่น้อง
ล้าน
อืม ครับสำหรับมื้อนี้ครับครัว ห่วงไข่ครับใส่กับเครื่องในไก่แซ่บๆแบบหอมผักบานๆนะครับมีผักชีผักบัวแน่เนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดครับที่สั่งสินค้าอยู่ตอนนี้ครับ <coughs> ทานในจักหน่อยครับเพราะว่าอันรถตู้เย็นหรือว่ารถขนส่งเพิ่นครับกำลังเปิดให้บริการทางพ่อดำก็กำลังหาตีนหาอันนี้มาเพิ่มอยู่ครับเอาพี่น้องก็ทานในจักหน่อยได้ครับเด้อส่งอยู่ครับแต่ว่าภาษาเนาะต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนครับสำหรับผู้ท่านสั่งครับอย่าลืมสั่งกินเด้อพี่น้องเด้อฮอดกรุงเทพกรุงไทยแล้วก็ดี
แซ่บ
ไปทำการทำงานส้มตีนงัวครับส้มผักเสียนแล้วก็มีไข่ลูกเป็ดครับ แล้วก็มีหอยคัวครับเอาพี่น้องต้องการหยังครับทางพ่อดำเข้าไปส่งของก็สิซื้อมาให้พี่น้องเลยครับสำหรับวันนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ